เพื่อนขอชี้แจงอีกมุมจากเพื่อนออกัส เรียกว่าเรื่องราวยังคงเดือดไม่พัก ถึงแม้ว่าหนุ่มออกัสจะออกมายอมรับเองว่าคือหนุ่มที่อยู่ในแชทของกันสมายที่โพสต์แฉพฤติกรรมของเพื่อนขอมีอะไรกับแฟนเก่าที่เลิกลา แต่ยังไม่จบมีอีกมุมของเพื่อนออกัสที่ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าว ซึ่งล่าสุดทางเพจข่าวเมาส์มอยเจ๊มอยร้อยแปดได้เผยข้อความว่าข่าวเรื่องที่ออกกับเรื่องจริงมันคนละเรื่องอะ ข่าวที่ออกคือเรื่องเก่ามาหลายปีมาแล้ว ทางโน้นต่างหากมีขู่มึงไปกราบตีนไอ้กัส กูอยู่กับมึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝ่ายหญิงเขามาขออยู่โต๊ะมึงยังถามกูเลยว่าให้อยู่ได้ไหม กูก็ถามว่าใครมึงบอกแฟนเพื่อน กูก็เออแฟนเพื่อนให้อยู่ได้ชิล แต่สุดท้ายข่าวที่ออกกับเรื่องที่เกิดคนละเรื่องคนละปี สู้ๆไอ้กัส สงสารมึงจริง ปอลอนี่ถ้ากูมีกล้องที่หัวกูเอามาเปิดให้ดูละ ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ได้ปกป้องเพื่อนนะครับ แต่เพื่อนไม่ผิดจริงๆกับเหตุการณ์วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะว่ามันผิดผมตบหัวทิ่มอยู่ละ ขณะเดียวกันทางเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ระบุแคปชั่นบอก ข้อมูลจากอีกฝ่าย เพื่อนอาสี่บอกว่าเหตุการณ์เมื่อสามปีที่แล้ว ที่เคยแซวเรื่องผู้หญิง เขาเอามารวมกับเหตุการณ์ใหม่ที่เขาเข้าใจผิดในช่วงสงกรานต์ปีนี้ ประโยคเด็ดถ้ามึงอยากจบมึงต้องกราบตีนกูไม่งั้นกูจะแฉ กูอีพิมพ์รู้แล้วแต่ไม่เล่า รออาสีเล่า พร้อมติดแฮชแท็กอีพิมพ์เมียผู้ชนะ นั่นคือค่าทางเพจเจมอยร้อยแปดระบุมาแบบนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็รอติดตามกันต่อไปค่ะ